สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เรามาต่อผจญภัยกันดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องประมือกับบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์นะครับ ก็ เป็นการสู้ครั้งแรกในโหมดผจญภัยนะ ไม่รู้ว่า จะรอดได้กี่ชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ดาวไปเท่าไหร่นะ คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไปปราบบอสยักษ์หินดึกดำบรรพ์กันนะครับ ของที่ผมเตรียมมาก็มีเท่านี้เองนะครับ ไม่ได้เยอะเลยนะ ก็คือมีธนูกับลูกอีกประมาณ100กว่าลูกนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ แต่สิ่งที่ผมเตรียมมาสำรองเลยก็คือหนังสติ๊กนะครับ ก็คือลูกธนูมันทำยากอะ่ะ ผมก็เลยต้องใช้หนังสติ๊กแทนนะครับ แล้วก็หน้ากากออกซิเจน2อันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปจับนกเลยนะ อันเก่าก็ใช้หมดละนะครับ ก็เลยต้อง ทำอันใหม่นะครับ แล้วก็ปีกบอสงูนะครับ ได้มาไหมเนี่ย นี่นะครับ นี่เอามาด้วยนะครับ ปีกบอสงูมาด้วยนะ ธนูเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนเลย นะใส่แทนเลื่อยนะครับ ต้องใช้ธนูไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เรียงเรียบร้อยนะครับ ก็มีของเท่านี้นะครับ วิธีการปลุกบอสนะครับ จะต้องใช้แร่บล็อกนะครับ ทั้ง4แร่นี้นะครับ ก็คือก้อนหินม่วงนะครับ ก้อนหินดาวทองแดง หินมะละไคแล้วก็เพชรฟ้านะครับ นี่4แร่นี้ โอเค เดี๋ยวเราไป ปลุกบอสกันเลยดีกว่านะครับ มันจะต้องไปทางไหนวะ ตอนนี้คือผมย้ายเครื่อง teleport ออกมาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าป้องกันบอสโจมตีเครื่องพังนะครับ ก็ย้ายมาไกลอยู่อะ เอามาไว้บนนี่เลย ต้นไม้เจนนะครับ ต้นไม้เจนที่มันตายแล้วอะ โอเค เตรียมตัว เริ่มมาละ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ถอยก่อน เตรียมของ เตรียมของ กระตุกเลยอะ <laughs> มาแล้วจ้า โอ้โห เจอไอ้ตัวนี้อีก ผมลืมใส่หน้ากาก อุ๊ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว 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 ไม่ทันได้สู้เลยนะ <laughs> ไม่ทันได้ทำ damage อะไรเลย ตายแล้ว จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอเค ผมจะต้องตีจากไกลๆอ่ะ เดี๋ยวสังเกตตรงท้องบอสนะครับ เห็นไหม ตัวโกเลมตัวนั้นอ่ะ ดูว่าเป็นสีอะไรครับ โอเค สีฟ้า แล้วก็โจมตีสีฟ้าตัวนี้ เล็งยาก โอ้โห โอ้ย อยู่ไม่ได้แล้ว สีฟ้า ตัวนี้ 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 กระโดด โอเค เวลาบอสทุบเนี่ย เราจะต้องกระโดดนะครับ สีฟ้า ยังเป็นสีฟ้าอยู่ หายละ มา ดูหน่อย ดูซิว่าท้องสีอะไร ขึ้นสูงๆเลยแล้วกัน สีแดง โจมตีตามสีนะครับ โดนอีกแล้ว กระโดดนะครับ เวลาเขาทุบดินอ่ะ โอเค ใกล้จะตายแล้วนะครับ อีกนิดเดียว <laughs> ของเราก็จะพังแล้ว สีแดง สีแดง สีแดงแรง2เท่า โดนละ ทีสองที โอเค ขอสีแดงต่อไป ร่างแรกจะได้แล้ว <laughs> ปะทะบอสโกเลมครั้งแรก โอเค ร่างสอง ใส่ปีก โอ้โห โอเค จะตายแล้ว จะตายแล้ว เราเนี่ยแหละจะตายแล้ว โอ้โห เดี๋ยว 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 สู้ยากมาก เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว โอ้โห แล้วผมโดดไม่ถึง โอ้โห ขอสีแดง ทุบสีแดงก่อน โดนไปสิ โอเค โจมตีที่ขาบอส โอเค ไปต่อ เนี่ยยิงโดนได้ไงเนี่ย แตงโมผมหมดละ เกิดรัวๆ แล้วหันตามด้วยนะ สีแดง โอเคนะครับ คลิปนี้ผมสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ชนะได้แค่ร่างแรกร่างเดียวนะครับ ส่วนร่าง2นี่ชนะไม่ได้เลยนะครับ ก็คือของผมก็เตรียมไปน้อยเกินนะครับ แล้วก็ บอสเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดนะครับ โหดมากเลย ผมจะต้องใช้เวลาเตรียมตัวอีกสักพักใหญ่เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขออภัยด้วยละกันเนาะ ผมชนะบอสโกเลมไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณครับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ